เหนื่อย มีม้าอยู่แค่ตัวเดียว แบบไม่ได้ดั่งใจเลยค่ะ แบบว่าช้ามาก เหนื่อยก็เหนื่อย อยากจะมีม้าสักหลายๆตัวสักร้อยสี่สิบตัวค่ะ จะได้แบบทันใจข้ามน้ำข้ามทะเลกันไปเลย สู้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซูซูกิมารีนสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้นะคะซูซูกิมารีนสุพรรณบุรีของเรานะคะ ก็มีเครื่องยนต์เรือดีๆ มาแนะนำคุณลูกค้าอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเครื่องยนต์เรือ ดี เอฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ บี ที เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ ตัวเครื่องยนต์เรือตัวนี้นะคะ มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม ถือได้ว่าเป็นน้ำหนักที่ไม่ได้มากมายนะคะลูกค้าถ้าเทียบกับเครื่องยนต์เรือขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะคะ และก็สามารถวิ่งที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันสามร้อย รอบ อาร์ พี เอ็ม นั่นเองนะคะ ด้วยคุณสมบัติของเครื่องยนต์เรือ ดี เอฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ บี ที เอ็กซ์ นะคะ ก็คือเขาสามารถบำรุงรักษาง่ายนะคะ มีความแข็งแรงและความคงทนนะคะ ประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม ความสะดวกสบาย และเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแต่ละข้อนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเริ่มกันที่ข้อหนึ่งกันเลยนะคะ มากันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณสมบัติเรื่องบำรุงรักษาง่ายนะคะ ยังไงนะคะ การออกแบบของผู้ใช้งานง่ายต่อการบำรุงรักษาด้วยตัวเองนะคะ คือข้อดีคือง่ายต่อการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะคะ สามารถถอดไส้กรองได้อย่างง่ายดาย โดยการถอดฝาครอบเครื่องด้านบนออกนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวฝาครอบของตัว body ของเครื่องยนต์เรือ หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยค่ะ เขาจะมีความใหญ่กว่าตัวเครื่องข้างใน เพื่อให้มีการถอดและทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ถอดดักตัวดักน้ำมันเครื่อง เพิ่มถาดดักน้ำมันเครื่องบริเวณด้านใต้ของไส้กรองน้ำมันเครื่อง เพื่อป้องกันน้ำมันเครื่องหกขณะเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวัดระดับน้ำมันนะคะ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง สิบห้า มิลลิเมตรด้วยกัน สามารถใช้ท่อดูดน้ำมันเครื่องเพื่อถ่ายน้ำมันเครื่องได้อย่างสะดวกค่ะ มาพูดถึงเรื่องความทนทานของเครื่องยนต์เรือนะคะ มีการเพิ่มประสิทธิภาพของห้องเกียร์นะคะคุณลูกค้า มีการออกแบบช่องทางการไหลของน้ำมันภายในห้องเกียร์ใหม่นะคะทำให้การไหลของห้องน้ำมันเกียร์เนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ข้อดีคืออะไรพอมีน้ำมันเกียร์ที่ไหลได้ดีขึ้นเนี่ยค่ะ ก็คือช่วยลดอุณหภูมิของน้ำมันเกียร์ ช่วยเพิ่มให้เฟืองเกียร์ขับ มีความทนทานและมีอายุการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ มีการออกแบบตัวรูปทรงนะคะ ให้ได้ตามหลักพลศาสตร์ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ สมัยก่อนเนี่ยก็คือเครื่องยนต์จะมีรูปร่างแบบลักษณะเป็นทู่ๆนะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือโฉบเฉี่ยวแบบว่า สปอร์ตสปอร์ตกันไปเลยค่ะ สองนะคะเรื่องของความแข็งแรงคงทนนะคะระบบทางเข้าอากาศแบบใหม่นะคะออกแบบระบบทางเดินอากาศใหม่เพื่อคัดแยกน้ำออกจากอากาศก่อนเข้าส่งสู่เครื่องยนต์นะคะคุณลูกค้าข้อดีคืออะไรข้อดีคือหนึ่งโครงสร้างพิเศษของเข้าอากาศช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการคัดแยกน้ำออกจากอากาศก่อนส่งเข้าสู่เครื่องยนต์นะคะสองนะคะช่วยลดอุณหภูมิอากาศภายในเครื่องยนต์และก็สามนะคะทำให้มีกำลังขับที่สูงขึ้นค่ะ มีการนะคะคอยจุดระเบิดแบบ direct coil นะคะ รวมคอยกับปลั๊กหัวเทียนนะคะจุดระเบิดเข้าด้วยกันนะคะข้อดีก็คือลดจำนวนสายไฟนะคะและทำให้การเดินสายไฟง่ายขึ้นนะคะ นำสายไฟแรงสูงของคอยออกช่วยให้การจุดระเบิดสร้างประกายไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพของการจุดระเบิดกันไปเลยค่ะ เครื่องยนต์เรือหนึ่งร้อยสี่สิบแรง บี ที เอ็กซ์ ของเรานะคะก็มีเรื่องของการ ระบบตรวจจับน้ำระบายในน้ำเชื้อเพลิงนะคะยังไงคะ ก็จะช่วยปกป้องเครื่องยนต์เรือสภาวะที่มีน้ำเจือปนนะคะในระบบเชื้อเพลิงใช้เสื้อกรองน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีขนาดใหญ่กว่ารุ่นเดิมนะคะติดตั้งไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมกับการทำงานข้อดีของเขาคือหลีกเลี่ยงการเจือปนของน้ำในน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะแล้วก็เพิ่มความทนทานและยืดอายุการใช้งานง่ายต่อการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยค่ะ มาถึงข้อสามนะคะเรื่องของประสิทธิภาพดีขึ้นยังไงนะคะอัตราส่วนการอัดที่สูงขึ้นนะคะยังไงคะเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์อันยอดเยี่ยมในการทำงานร่วมกันระหว่างช่องทางการไหลของอากาศกับลูกสูบนะคะคุณลูกค้าได้สร้างแบบจำลองลูกสูบต่างๆมากกว่า หนึ่งพัน รูปแบบด้วยกันจากนั้นทำการทดสอบอย่างละเอียดด้วยชิ้นส่วนที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีนะคะข้อดีก็คือให้การเผาไหม้ที่ดีกว่าและประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากกว่าเมื่อเทียบกับรุ่น A นะคะอันนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ บี นะคะการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากกว่ารุ่น A ค่ะ และสามารถสร้างอัตราส่วนการอัดที่สูงขึ้นนะคะได้ถึง สิบจุดหก ซึ่งทำให้ได้รับแรงบิดที่สูงขึ้นด้วยค่ะ เพลาขับเยื้องสูงนะคะคุณลูกค้าการวางตำแหน่งของเครื่องยนต์ส่วนหัวให้อยู่ในตำแหน่งใกล้กับด้านหน้ามากที่สุดนะคะเพื่อย้ายจุดศูนย์ถ่วงเครื่องยนต์ติดท้ายเรือไปด้านหน้าให้มากที่สุดนะคะยังไงคะก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบเป็นหัวอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีตัวคราวนี้เขาก็จะย้ายจุดศูนย์ถ่วงเข้ามาใกล้ๆเพื่อให้เป็นข้อดีคือลดแรงสั่นสะเทือนขณะทำงานกระทัดรัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีสภาพในการบังคับเลี้ยวที่เสถียรมากยิ่งขึ้นค่ะ อัตราทดเกียร์ส่งกำลังสองระยะนะคะข้อดีของเขาคืออะไรแรงขับสูงแม้อยู่ในสภาวะภาระที่งานหนักนะคะแล้วก็มีแรงขับใบจักรขนาดใหญ่ได้นี่ มาค่ะด้วยเรื่องของความสะดวกสบายนะคะเครื่องยนต์ทำงานปราศจากเสียงรบกวนนะคะเสียงดังที่เกิดจากอากาศขาเข้าจะถูกเก็บเสียงโดยตัวเก็บเสียงทำให้เสียงที่ออกจากเครื่องยนต์เนี่ยมีเสียงที่เงียบมากขึ้นค่ะ ข้อดีนะคะ เสียงรบกวนลดน้อยลงทำให้ได้อรรถรสในการแล่นเรือมากยิ่งขึ้นค่ะ ระบบกำเนิดไฟฟ้านะคะเราก็มีการปรับปรุงนะคะทำให้ตัวการออกแบบระบายอากาศแบบใหม่นะคะ ช่วยลดอุณหภูมิของขดลวดได้ดีกว่าเดิมนะคะ ในการที่เราลดอุณหภูมิขดลวดได้ดีกว่าเดิมเนี่ยก็ทำให้มีการสร้างกำลังไฟสูงขึ้นดีกว่าเดิมได้ถึง สาม แอมป์ด้วยกันนะคะ ที่ช่องรอบเดินเบาของเครื่องยนต์เรือ เครื่องยนต์เรือ ดี เอฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ บี ที เอ็กซ์ นะคะ ก็มีเรื่องของระบบ SUZUKI Wind Burn นะคะคุณลูกค้า ตัวระบบ SUZUKI Wind Burn จะทำให้การเผาไหม้อย่างประหยัดของ SUZUKI เนี่ยเป็นการผสมเชื้อเพลิงนะคะ ระหว่างน้ำมันเชื้อเพลิงและอากาศในสัดส่วนที่เหมาะสมที่สุดนะคะ โดยขึ้นอยู่กับสภาวะของการแล่นเรือ ข้อดีคือเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิงขณะเร่งเครื่องในทุกสภาวะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ความเร็วรอบเครื่องยนต์ที่ใช้เดินทางนะคะ และประหยัดเชื้อเพลิง และลดค่าใช้จ่ายในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงด้วยค่ะ นอกจากว่าจะทำเครื่องยนต์เรือที่มีการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วนะคะ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราก็มีโปรเจกต์เหมือนกันค่ะ ในเรื่องของ Suzuki Clean Ocean Project นะคะ จะเห็นได้ว่าตัวขยะไม่ว่าจะเป็นในทะเลหรือว่าแม่น้ำหรือว่าจะเป็นตัวของ เอ่อเรียกได้ว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย SUZUKI เองก็ให้ความสำคัญนะคะ ดังนั้นเราจะมีการดีไซน์เครื่องยนต์เรือนะคะ ที่สามารถทำความสะอาดทะเลไปได้ด้วย แล้วก็ขี่เครื่องยนต์เรือไปด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวกรองที่อยู่ในเครื่องยนต์เรือ ดี เอฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ บี ที เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ ขณะที่เราวิ่งแล่นเรือนะคะ ก็จะเป็นการทำความสะอาดทะเลไปด้วยได้เหมือนกัน เป็นการช่วยเหลือของเอ่อตัวปลาเองหรือว่าตัวไมโครพลาสติกที่สามารถเก็บได้นะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเครื่องยนต์เรือ ดี เอฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ บี ที เอ็กซ์ จะเห็นได้ว่าเครื่องยนต์เรือของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากจริงๆค่ะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อเครื่องยนต์เรือนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ซูซูกิมารีสุพรรณบุรียินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย